ดีเซล 4135 นะครับ ลากดีเซล 4228 นะครับ กลับเข้าโรง นะครับ หลังจากที่เกิดเหตุดีเซล 4228 ทำขบวน 448 ท่อลม MR ขาดที่สถานีปากคลองนะครับ ตอนนี้ก็ทำการลากกลับเข้าไปซ่อม ที่โรงรถจักรทุ่งสงเป็นลำดับสุดท้ายก่อนปิดภารกิจ ในวันนี้นะครับ